คุณผู้ชมอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าผลโมจิเนี่ยสามารถกลิ้งบนน้ำได้นะครับผมแต่
มารุช็อปร้านบริการเติมโรบัคระบบ VIP Server และ ID Pass สูงถึง rate 15 และยังรับกดผล game pass rate 10 เช่น Blox Fruits King Legacy และ map อื่นๆ อีกมากมาย อีกทั้งยังมีบริการไก่ตันเขาก็มี ถ้าใครสนใจสามารถคลิกดูได้ที่หน้าเว็บหรือบริการเพจได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ
เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมเราก็กลับมาเจออีกเช่นเคยนะครับผมนะซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเราจะพาคุณผู้ชมมาพูดถึงเกี่ยวกับผลโมจินั่นเองนะครับผมนะซึ่งช่วงนี้นะครับผมผลโมจิกำลังเป็นกระแสเลยนะครับผมนะกำลังบูมบึ้มบึ้มบัมบัมเลยนะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอนี้ก็เช่นกันนะครับผมนะก็เลยหยิบยกผลโมจินะครับผมมาพูดซะเลยนะครับผมนะฮะกับ8สิ่งที่ควรรู้นะครับผมนะเกี่ยวกับผลโมจินั่นเองนะครับโดยเฉพาะผู้เล่นใหม่นะครับผมนะควรดูคลิปวิดีโอนี้ให้จบละกันนะครับผมนะสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นเก่านะครับผมนะสำหรับใครที่รู้แล้วสามารถปิดคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยนะครับผมนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับผมนะก่อนที่เราจะไปฟังคลิปวิดีโอนี้กันนั้นนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่สุ่มผลกันก่อนนะครับผมนะเสนอโดยคุณน้องเลดมีนะครับผมนะโมบายด้วยนะฮะเป็นยี่ห้อโทรศัพท์นั่นเองนะครับผมนะเขาบอกว่าวิ่งรอบคาเฟ่1รอบนะครับและเขาก็บอกต่อนะครับว่าใส่ skill ของดาบและปืนและผลนะครับผมนะใส่กับตัวสุ่มนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูซิว่าจะได้ผลอะไรนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับโอเคผมเดี๋ยวเราวิ่งรอบคาเฟ่กันก่อนเลยนะครับผมนะขออนุญาตไดเอาละกันนะครับผมนะหรือว่าแดดก็ได้นะเรียกแดดหรือเรียกไดกันก็ไม่รู้นะครับผมนะแถวบ้านเรียกว่าไดละกันนะครับผมนะฮะโอเคผมก็แดดหรือว่าไดเนี่ยนะครับผมนะรอบคาเฟ่แล้วนะครับผม1รอบนั่นเองนะครับผมนะแล้วต่อมาเนี่ยนะครับผมนะใช้ skill ของผลและดาบและปืนนะฮะ skill ผลก่อนเลยนะครับผมนะฮะแล้วก็ skill นี้อีกอันนึงบึ้มนะครับผมนะแล้วก็ skill นี้อีกนะครับผมนะต่อไปเป็นทางด้านของดาบนะครับผมนะแบบนี้ปึ๊บนะครับแล้วก็ต่อมาอีก skill นึงปึ๊บนะครับผมนะปืนเป็นทางด้านของคาปุชะนะครับผมแบบนี้ฮะบึ้มเลยนะครับผมนะส่วนทางของ skill หมัดเนี่ยไม่มีนะครับผมนะฮะก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวขออนุญาตสุ่มเลยแล้วกันนะครับผมมาดูซิว่าจะได้ผลอะไรนะครับผมนะฮะเฮ้ยคุณผู้ชมฮะเป็นทางด้านของผลหนวดสันเอ้ยไม่ใช่หนวดสันผลสันนะครับผมนะฮะเป็นทางด้านของผลหนวดขาวนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวไล่ดูก่อน เป็นยังไงเฮ้ยสูตรนี้ดีคุณผู้ชมฮะไม่เกลือเลยนะครับผมนะจากน้องเลดมีนั่นเองนะครับผมโมบายนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะที่ร่วมสนุกด้วยกันนะครับผมนะฮะหลังจากสุ่มได้ผลสันนะครับผมนะเราขออนุญาตทิ้งไว้ตรงนี้ละกันนะครับผมนะสำหรับใครที่อยากได้ก็มาเก็บเอาไปเลยละกันนะครับผมนะฮะอ้าวเรียบร้อยฮะมีคนเก็บไปแล้วนะครับผมนะฮะโอเคผมเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอกันต่อเลยนะครับผมนะฮะกับ8สิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับผลโมจินั่นเองนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับสิ่งแรกที่เราต้องรู้เกี่ยวกับผลโมจินะครับผมนั่นก็คือผลโมจิเนี่ยไม่ใช่สายโลเกียนะครับผมนะบางคนอาจจะยังสงสัยอยู่ว่าผลโมจิแม่งโลเกียจริงหรือเปล่านะครับผมนะทำไมบอกว่าเฮ้ยพี่เวลาผมเปิดฮาคิสังเกตแบบนี้ทำไมผมกลายเป็นโลเกียนะครับผมนะฮะคือจริงๆนะครับผมนะถ้าอ้างอิงมาจากในการ์ตูนเนี่ยคือมันไม่ใช่สายโลเกียนะครับผมมันเป็นสายพารามิเซียนะครับผมนะฮะแต่ที่เราเห็นอยู่ในเกมนี้นะครับผมนะที่มันเป็นสายโลเกียได้เนี่ยเพราะว่ามันเป็นพลังที่แบบล่วงรู้อนาคตหรือว่าเป็นพลังหยั่งรู้อนาคตนั่นเองทำให้เรารู้สึกว่านะครับผมเวลาศัตรูโจมตีมาเนี่ยเราสามารถหลบหลีกได้แบบ 100% นั่นเองนะครับมันก็เลยกลายเป็นผลโลเกียนั่นเองนะครับผมนะในเกมนะฮะแต่ว่าความเป็นจริงแล้วในการ์ตูนเนี่ยคือมันไม่ใช่สายโลเกียนะครับผมนะมันเป็นสายพารามิเซียนั่นเองนะครับผมอย่าเข้าใจผิดนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับผมนะฮะต่อมานะครับผมนะสิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับผลโมจินั่นก็คือเป็นผลที่ฟาร์มได้ดีม มากๆแล้วก็ PvP ได้ดีมากๆด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าผลโมจินะครับผมนะมี skill ถึง3 skill ด้วยกันนะครับผมนะที่มีความเสียหายเป็น AOE หรือว่าความเสียหายแบบเป็นหมู่นั่นเองนะครับผมนะถามว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมนะ skill 1ก็ทำความเสียหายแบบเป็นหมู่นะครับผมนะฮะแบบนี้ครับเห็นไหมฮะสร้างความเสียหายแบบเป็นวงกว้างนั่นเองนะครับผมนะฮะส่วน skill 3ก็เป็นแบบสร้างความเสียหายเป็นหมู่ด้วยเช่นกันนะครับผมนะส่วน skill ulti ก็เช่นเดียวกันนะครับผมนะสร้างความเสียหายแบบเป็นหมู่นะครับผมแบบนี้ฮะสามารถใช้ฟาร์มได้ดีมากเลยนะครับผมนะสำหรับผลโมจิของเรานะครับผมนะ PvP ก็ดีด้วยนะครับผมนะแต่เสียดายนะครับผมนะทางด้านของ skill F ของเขาเนี่ยเป็นทางด้านของแบบ Single Target หรือว่า One Player นั่นเองนะครับผมนะฮะก็คือแบบว่ากดใส่ที่ตัวแบบผู้เล่นคนเดียวอะไรประมาณนี้นะครับผมแบบนี้ฮะ นะครับผมนะก็คือแบบว่าเป็น Single Target นะครับผมนะทำ damage ได้เพียงแค่ตัวเดียวนะครับผมนะแต่ส่วนที่เหลือเนี่ย skill ที่เหลือสามารถทำความเสียหายแบบเป็นหมู่ได้เลยนะครับผมนะสรุปก็คือนะครับผมผลโมจิเป็นผลที่ฟาร์มได้ดีมากๆนะครับผมนะค่อนข้างที่จะดีเลยก็ว่าได้นะครับผมนะรวมถึงการ PvP เนี่ยก็ไม่ใช่ย่อยๆเลยนะครับผมนะสำหรับผลนี้ของเรานะฮะแต่ว่าก็ต้องอาศัยประสบการณ์นะครับผมแล้วก็ความแม่นนั่นเองในการใช้ skill แต่ละ skill นะครับผมนะไม่งั้นถ้าใช้พลาดไปแล้วเนี่ยเท่ากับพลาดเลยนะครับผมนะฮะต่อมาเนี่ยนะครับผมนะสิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับผลโมจิอีกนะครับผมนั่นก็คือการที่เราใช้ skill F นะครับผมในการกลิ้งบนน้ำได้แบบนี้นะครับผมนะเห็นไหมฮะ คุณผู้ชมอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าผลโมจิเนี่ยสามารถกลิ้งบนน้ำได้นะครับผมแต่นะครับผมนะต้องเป็นเผ่า Fishman เท่านั้นนะครับผมนะถ้าเป็นเผ่าอื่นเนี่ยจมน้ำตุยนะครับผมนะบอกให้เลยนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็น V2 หรือเป็น V3 ก็ได้นะครับผมนะสามารถอยู่ในน้ำได้เหมือนกันนะครับผมนะฮะต่อมาเนี่ยนะครับผมนะสิ่งที่เราควรรู้เกี่ยวกับผลโมจินะครับผมนั่นก็คือ ulti ของเขานะครับผมนะสามารถเคลื่อนย้ายศัตรูหรือว่าตรึงศัตรูอยู่กับที่ก็ได้นะครับผมนะแต่ว่าสามารถโยกย้ายได้นั่นเองนะครับผมนะฮะแต่คนส่วนใหญ่นะครับผมนะมักใช้ skill ulti ของผลโมจิแบบนี้นะครับผมนะก็คืออยู่กับที่นั่นเองนะครับผมนะฮะถามว่ามันผิดไหมมันไม่ผิดนะครับผมนะแต่อยากจะบอกให้รู้ว่ามันสามารถเคลื่อนย้ายศัตรูได้นั่นเองนะครับผมนะถามว่ามันเคลื่อนย้ายได้ยังไงเดี๋ยวเรามาดูอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผมนะฮะแล้วก็อีกแบบนึงเนี่ยนะครับผมในการกดใช้ ulti นะครับผมนะสามารถลากเข้ามาหาตัวเราได้นะครับผมหรือว่าจะโยกย้ายไปซ้ายไปขวาก็ได้หมดเลยนะครับผมแบบนี้นะฮะเห็นไหมฮะมันจะมาตามเมาส์ของเราเลยนะครับผมนะให้มาใกล้ๆเราก็ได้นะครับผมนะฮะพอศัตรูเข้ามาใกล้ๆเรานะครับผมนะความแม่นยำของการใช้ skill เนี่ยมันก็จะแม่นขึ้นนั่นเองนะครับผมนะฮะไม่จำเป็นจะต้องแบบกดค้างอยู่ไกลๆก็ได้นะครับผมนะสามารถลากเข้ามาหาเราก็ได้นะครับผมนะแล้วก็อีกแบบนึงเนี่ยนะครับผมนะสามารถทำแบบนี้ได้เช่นกันนะครับผมนะสำหรับ ulti ของโมจินะครับผมนะสามารถลากศัตรูลงน้ำได้เช่นกันแบบนี้นะครับผมนะฮะสมมติว่าศัตรูอยู่บนบกนะครับลากไปจุ่มน้ำแม่งเลยนะครับผมแบบนี้ฮะ แต่เสียดายนะครับผมน้องเขาใช้เผ่าเงือกนะครับผมนะมันก็เลยทำ damage ไม่เพียงพอนั่นเองนะครับผมนะปกติแล้วเนี่ยคนทั่วไปเนี่ยถ้าเล่นเป็นเผ่ามิงหรือว่าเผ่าอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ไม่ใช่เผ่าเงือกนะครับผมนะป่านนี้คือตุยเย่ไปแล้วนะครับผมนะฮะก็สามารถพลิกแพลงเปลี่ยนสถานการณ์ได้นะครับผมนะสมมุติว่าเราโดนไล่อยู่เนี่ยนะครับผมนะเราสามารถใช้ ulti นะครับผมนะกดศัตรูจมน้ำได้แบบสบายๆชิวๆเลยนะครับผมแบบนี้ฮะนะครับ ลากจุ่มน้ำขนาดนี้ถ้ามันไม่ตายก็ไม่รู้จะเลี้ยงไม่โตแล้วคุณผู้ชมฮะแต่เสียดายน้องเขาเป็นเผ่าเงือกนะครับผมนะก็มีประมาณนี้สำหรับผลโมจิหรือว่า ulti ของเขานะครับผมนะฮะต่อมาเนี่ยนะครับผมนะสิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับผลโมจินั่นก็คือสามารถกลิ้งอยู่บนลาวาได้นะครับผมนะไม่ใช่เพียงแค่บนน้ำนะครับผมนะบนลาวาก็สามารถกลิ้งได้นะครับผมนะซึ่งความสามารถของลาวานั้นก็คือนะครับผมนะมันร้อนแล้วก็มี damage นั่นเองนะครับผมนะโดยทั่วไปนะครับผมนะคนปกติเวลาเดินผ่านลาวาจะมีความเสียหายนะครับผมแบบนี้ฮะแต่ว่าถ้าผลโมจิเนี่ยนะครับผมนะใช้ skill ทางด้านของ skill F เนี่ยในการกลิ้งไปเนี่ยจะเป็นการห่อหุ้มตัวเองนะครับผมนะทำให้ตัวนั้นนะครับผมไม่โดนทางด้านของลาวานั่นเองนะครับผมแบบนี้ฮะ สามารถกลิ้งบนลาวาได้แบบโคตรชิลเลยคุณผู้ชมฮะ เพราะว่ามันมีผลโมจินะครับผมนะห่อหุ้มตัวเองไว้นั่นเองนะครับผมนะฮะโคตรเท่โคตรเฟี้ยวเลยคุณผู้ชมฮะน่าจะเป็นอีกหนึ่งผลนะครับผมนะที่ทนทานต่อลาวาได้นะครับผมนะฮะแล้วก็มีการแบบไต่ขึ้นสิ่งกีดขวางได้โคตรดีนะคุณผู้ชมฮะเห็นไหมฮะไม่ว่าจะสูงต่ำขนาดไหนก็สามารถไต่ขึ้นไปได้นะครับผมแบบนี้เลยนะโคตรดีนะครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับผมนะที่เราต้องรู้นั่นเองนะครับผมนะเพราะว่ามันเฟี้ยวมากๆเลยคุณผู้ชมฮะ โคตรดีนะครับผมนะฮะต่อมานะครับผมนะสิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับผลโมจินะครับผมนั่นก็คือ skill 3นั่นเองนะครับผมนะมีคนคอมเมนต์เข้ามาเยอะมากนะครับผมนะว่า skill 3เนี่ยมันใช้ยากมากเลยครับพี่นะครับผมนะจริงไหมก็จริงนะครับผมนะถามว่ามันใช้ยากยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดู skill กันก่อนนะครับผมนะซึ่งรูปแบบ skill ของมันเนี่ยหลังจากกดใช้นะครับผมมันจะเป็นการกลิ้งเข้าหาศัตรูนะครับผมแล้วก็เจอศัตรูเนี่ยมันจะระเบิดนะครับผมแบบนี้ฮะ นะครับเห็นไหมฮะ ค่อนข้างที่จะเล็งยากมากเลยนะครับผมนะยิ่งศัตรูเวลาเคลื่อนที่เนี่ยมันจะตามศัตรูไม่ค่อยทันนะครับผมนะสำหรับผลโมจิของเรานะฮะแต่นะครับผมนะพี่มีเทคนิคในการใช้งานอยู่นะครับผมค่อนข้างที่จะว่าดีเลยก็ว่าได้นะครับผมนะฮะซึ่งโดยปกตินะครับผมเวลาคนอื่นเขาใช้กันนะครับผมเขาจะใช้กันแบบนี้นะครับผมนะเป็นการกลิ้งเข้าหาศัตรูแบบนี้ฮะ คือมันเล็งยากมากคุณผู้ชมฮะเห็นไหมฮะกว่าจะโดนนะครับผมนะแต่ว่าพี่เนี่ยมีเทคนิคง่ายกว่านั้นนะครับซึ่งส่วนตัวพี่เองนะครับผมเวลาใช้งานเนี่ยนะครับผมพี่จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะโอกาสโดนเนี่ยแทบจะ 100% เลยก็ว่าได้นะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าพี่ทำยังไงนะครับผมนะมันใช้งานง่ายมากเลยนะครับคุณผู้ชมฮะแบบนี้ฮะ เห็นไหมฮะคือแบบแค่โซไปหาศัตรูนะครับผมนะแล้วก็ใช้ skill 3ทันทีเนี่ยยังไงก็โดน 100% นะครับดีกว่าที่เรากด skill C แล้วก็วิ่งหานะครับผมนะเพราะว่าบางทีมันก็โดนบางทีมันก็ไม่โดนนะครับผมนะแต่แบบนี้โดน 100% นะครับผมนะเห็นไหมฮะทำ damage ได้ 100% เลยนะครับผมนะฮะค่อนข้างที่จะดีนะครับผมนะสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับต่อมานะครับผมนะสิ่งที่เราควรรู้เกี่ยวกับผลโมจินั่นก็คือในการเคลื่อนที่ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะไวมากๆเลยนะครับผมนะฮะน่าจะเป็นผลอันดับที่ 2 ของเกมนี้เลยนะครับผมนะที่เคลื่อนที่ได้ไวที่สุดนะครับผมนะฮะรองจากผลแสงนะครับผมนะผลแสงเนี่ยเป็นผลที่เคลื่อนที่ได้ไวที่สุดนะครับผมนะฮะบางคนอาจจะเถียงว่าเฮ้ยพี่ผลประตูไวกว่านะครับผมนะคือคำว่าเคลื่อนที่นะครับผมนะไม่ใช่เป็นการแบบ teleport หรือว่าเป็นการเคลื่อนย้ายนะครับผมนะเคลื่อนย้ายกับเคลื่อนที่ไม่เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะอย่าเข้าใจผิดนะครับผมนะผลประตูเนี่ยเป็นการเคลื่อนย้ายนะครับผมนะจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งนะครับผมนะแต่การเคลื่อนที่เนี่ยคือการเดินทางนะครับผมนะฮะต้องเข้าใจใหม่นะครับผมนะผลโมจินะครับผมเป็นผลที่มีความเร็วเคลื่อนที่เนี่ยเป็นอันดับ 2 ของเกมนี้เลยนะครับผมนะรองจากผลแสงนั่นเองนะครับผมนะฮะก็มีประมาณนี้นะฮะแล้วก็สุดท้ายนะครับผมนะสิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับผลนี้นะครับผมนั่นก็คือผลนี้นะครับผมในอนาคตมีตื่นแน่นอนนะครับผมนะแล้วก็คาดว่าจะใช้ mastery ในการทำเนี่ยนะครับผมนะขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ 4-500 mastery นั่นเองนะครับผมนะแล้วคุณผู้ชมนะครับผมนะฟาร์มผลนี้กันบ้างหรือยังนะครับมีความเตรียมพร้อมกับผลนี้มากน้อยแค่ไหนในการฟาร์มหรือว่าในการทำตื่นในอนาคตนั่นเองนะครับผมนะและที่สำคัญนะครับผมผลนี้นะครับผมนะจะมาในรูปแบบตื่นที่แบบเป็นขั้นสูงนั่นเองนะครับผมนะหรือว่า advance นะครับผมนะคล้ายๆกับผลฟีนิกซ์นั่นเองนะครับผมนะมี skill ที่ 4 ที่ 5 ในการคลิกใช้ในประมาณนี้นะครับผมนะอาจจะมี skill คลิกใช้คลิกซ้ายประมาณนี้นะถ้าเล่นในโทรศัพท์นะครับผมอาจจะเป็นการเคาะหน้าจอ 1 ครั้งหรือว่าจะเป็นการกดหน้าจอนั่นเองนะครับก็มีประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ของเรานะครับผมนะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมนะชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้กันบ้างหรือเปล่านะครับผมนะถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับผมนะในคลิปวิดีโอนี้ยังไงก็ขอบคุณจากน้องเบสด้วยนะครับผมนะหรือว่าบาร์เบสของเรานั่นเองนะครับผมนะที่ช่วยพี่ถ่ายคลิปนะครับผมนะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะโอเคผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายเล็งหัวมันจะจ่ออุ้ยไม่โดนนะครับผมนะฮะ